หลังจากที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ มั่นใจว่าตนมีดีพอที่จะหยุดความร้อนแรงเกินต้านของนาบิลอานาน ดาวรุ่งเชื้อสายแอลจีเรียไทย เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยประกาศว่าผมเชื่อว่าผมคือคนเดียวที่สามารถหยุดนาบิลได้ล่าสุดชาตรีสิทธิ์ยอดธงหรือบอสชาตรีผู้ก่อตั้ง ONE Championship จุดกระแสศึกเดือดที่แฟนๆรอคอยผ่าน Facebook ส่วนตัวชาตรีสิทธิ์ยอดธงด้วยข้อความสั้นๆและชวนระทึกแฮกเกอร์ตี้ vs นาบิลแฟนมวยมีลุ้นศึกระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลอานานอาจได้ฤกษ์ระเบิดศึกเร็วๆนี้สำหรับแฮกเกอร์ตี้สร้างชื่อใน ONE ด้วยการล้มตำนานอย่าง สาม เอ ไก่ย่าง ห้า ดาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผงาดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทแต่เสียแชมป์ให้กับรถถังจิตเมืองนนท์และยังไม่สามารถทวงคืนเข็มขัดได้ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจก้าวขึ้นมาสู้ในรุ่นแบนตัมเวทซึ่งในรุ่นนี้แฮกเกอร์ตี้ระเบิดฟอร์มสุดโหดด้วยการอัดน้องโอฮาม่ามวยไทยด้วย ที เค โอ ยกแรกคว้าแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาครองก่อนต่อยอดความสำเร็จด้วยการชนะฟราบิซิโอ อาดานเดผงาดคว้าแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทกลายเป็นเจ้าของเข็มขัดสองประเภทในเวลาเดียวกันอย่างไรก็ตามเขาเสียแชมป์โลกมวยไทยให้อย่างสุดช็อกในการป้องกันตำแหน่งครั้งที่สองหลังโดนซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าน็อกตั้งแต่ยกแรกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ยังรักษาเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเอาไว้ได้ด้วยการคว้าชัยเหนือเว่ยรุยในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่ทางนาบิลอานานแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนปัจจุบันแจ้งเกิดจากศึก ONE ลุมพินีด้วยฟอร์มแกร่งเหนือคู่แข่งระดับแถวหน้าอาทิซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านักรบแฟร์เทคเมืองไทยพีเคแสนชัยและกุหลาบดำสจเปียกอุทัยโดยเก็บชัยได้ถึงสามจากสี่ไฟท์ที่ลงสนามแข่งขันสำหรับคู่นี้ต้องรอรุ้นกันว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ที่ไหนหรือไม่แน่อาจเป็นศึกใหญ่รายการเดียวกับรถถังที่จะต้องเจอกับน้องโอก็เป็นไปได้แฟนมวยต้องรอติดตามกันต่อไป